Victim คือบอร์ดเกมสยองขวัญที่จะทำให้ผู้เล่นร่วมมือกันทำภารกิจที่กำหนดไว้เพื่อหาทางหนีออกจากปีศาจ เล่นได้ตั้งแต่ 4-6 คนใช้เวลาประมาณ 40-90 นาที โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครที่มีทักษะเฉพาะทางที่เชี่ยวชาญแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินค้นหาเส้นทาง การหาไอเทม และการรักษาบาดแผล หรือการถอดรหัส ผู้เล่นจะต้องแบ่งหน้าที่กันเพื่อตามหาทางออกให้ได้ก่อนที่เวลาจะหมด เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเกม ผู้เล่นคนหนึ่งจะถูกปีศาจร้ายเข้าสิง และเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นการกำจัดผู้เล่นคนอื่นๆแทน ผู้เล่นที่เหลือจะต้องเอาชีวิตรอดร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และช่วยเหลือกันให้หนีออกจากป่าแห่งนี้ให้จนได้ เริ่มต้นให้วาง Starter Tile ไว้ที่ตรงกลางของโต๊ะครับ แล้วก็วาง miniature ของผู้เล่นทุกคนไว้บนนั้นครับ สุ่มหยิบ tile ครับออกมา 5 อัน แล้วก็สลับ bunker tile เข้าด้วยกันครับ จากนั้นแบ่งมันออกมาเป็น 2 กองกองละ 3 อัน ทีนี้ให้เอา tile ที่เหลือทั้งหมดครับลงไปทับนะในกองต่างๆ เท่าๆกันครับ สลับกองการ์ดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Event Card Item Card แล้วก็โทเค็นต่างๆครับ แยกกองกันไว้ แต่ว่าให้เอาการ์ด Darkness ครับวางไว้ใต้สุดของกอง Event Card ด้วย ข้อที่ 1 ครับ ก็ให้เราวาง Wound Token ครับไว้ที่ด้านบนของบอร์ดตัวละครของเรา มันจะเอาไว้ใช้เวลาที่เราโดนโจมตีนะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 นะครับ ให้เราวาง cube ครับลงไปในช่องตัวเลขที่มีเป็นพื้นหลังสีเดียวกันกับตัวละครนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าค่า status ต่างๆของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ ต่อมาข้อ 6 กับข้อ 7 ครับ ข้อ 7 เนี่ยจะบอกว่าตัวละครของเราเนี่ยมี skill ที่สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างครับ ซึ่งโทเค็นในข้อ 6 เนี่ยก็จะใช้เกี่ยวเนื่องกับข้อ 7 นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครอาจจะมี skill หรือมีโทเค็นที่ใช้ต่างกันนะครับ ข้อ 8 เป็น skill ติดตัวครับ ซึ่งเราจะปลดล็อกต่อเมื่อเรามีค่า status ถึงตัวเลขตามที่มันกำหนดนะครับ ต่อมาข้อ 9 ครับ ข้อ 9 เนี่ยจะเขียนว่า main action เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าใน1 turn ของเราครับ เราสามารถทำ action อะไรในนี้ได้บ้างครับ ข้อที่ 10 ครับ sub action ตรงเนี้ยมันคือ action ที่เราจะทำโดยที่ไม่เสีย action point ครับ ในการให้ของทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ข้อ 11 ครับ ตรงนี้เป็นที่วางการ์ด item ครับว่าเรากำลังสวมใส่ item อะไรอยู่ ส่วน item ที่เราครอบครองอยู่เราจะถือไว้บนมือนะครับ ข้อ 12 จะเป็นชื่อบอกว่าตัวละครตัวนี้ เริ่มต้นเนี่ยเราจะได้ item อะไรบนมือนะครับ ซึ่งเราก็ไปค้นแล้วก็ถือขึ้นมือได้เลยจากกอง item นะครับ แต่ละคนก็จะมี item เริ่มต้นที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้มาถึงวิธีการเล่นครับ ใน1 turn เนี่ยผู้เล่นนะครับจะมี2 Action Point ในการทำ action ต่างๆ ที่ต่างกันนะครับ เกมนี้เราจะทำ action ซ้ำกันไม่ได้ครับ โดยที่ action ในเกมนี้จะแสดงด้วยสัญลักษณ์รูปนาฬิกาทรายนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นสัญลักษณ์นี้ให้รู้ว่ามันเป็นการใช้ Action Point นะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะทำได้ฟรีทำได้หลาย ๆ ครั้งใน turn นั่นเอง ทีนี้ action ทั้งหมดที่มีในเกมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ action ที่1ครับ Run ครับ action นี้เนี่ยให้ผู้เล่นครับทอยลูกเต๋าตามค่า AGI นะครับของตัวละครนะครับ ในที่นี้ก็คือ 2 หมายความว่าให้เราทอยลูกเต๋า2ลูกนะครับ ผลรวมของหน้าเต๋าเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปได้กี่ช่องนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือผมทอยได้ 4 แปลว่าผมจะเคลื่อนที่ไปได้ 4 ช่อง ทีนี้การเคลื่อนที่เนี่ยเราสามารถเดินลงไปในช่องที่มันเคยเปิดแผ่น tile ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าจะจั่วแผ่น tile ใหม่เนี่ยเข้ามาต่อก็ได้ โดยที่เราจะต้องให้ทางครับ มันเชื่อมต่อกันได้นะครับ ซึ่งเราครับไม่จำเป็นจะต้องเดินตามตัวเลขที่เราทอยได้เป๊ะๆก็ได้นะครับ เราอาจจะเดินไม่ถึงก็ได้ แต่ว่าในกรณีที่เราทอยได้0นะครับ ก็คือไม่ได้หน้าตัวเลขอะไรเลยเนี่ย เรายังคงเดินได้ 1 ช่องอยู่ดีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเปิด tile ใหม่เข้ามาต่อได้นะครับ และผู้เล่นนะครับไม่สามารถเดินไปเดินกลับได้นะ ผู้เล่นจะต้องเดินเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ action ที่2นะครับ crawl นะครับ ก็คือการคลาน เมื่อผู้เล่นเนี่ยครับโดนโจมตีจนครบ 2 แผลเนี่ยผู้เล่นจะเข้าสู่สถานะ critical injury นะครับ ก็คือสถานะบาดเจ็บสาหัสนั่นเอง ผู้เล่นจะไม่สามารถทำ action run ได้นะครับ จะทำได้แค่เพียงการคลาน การคลานเนี่ยผู้เล่นจะเดินไปช่องถัดไปเนี่ยได้แค่ 1 ช่องเท่านั้น และไม่สามารถเปิดแผ่น tile ใหม่เข้ามาต่อได้ด้วย ทีนี้เมื่ออยู่ในสถานะ critical injury เนี่ยเหมือนเราล้มอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถทำ main action ได้อะไรได้เลยนะครับ ยกเว้นการคลานอย่างเดียวเลย และยังไม่สามารถทำ sub action ใด ๆ ได้ด้วย ยกเว้นการหยิบของและการใช้ item บางชนิดเท่านั้นนะฮะ action ต่อมานะครับก็คือการ decode นะครับหรือการถอดรหัสนั่นเอง หากว่าผู้เล่นเนี่ยยืนอยู่บนพื้นที่ decoder tile นะครับ ผู้เล่นสามารถทำ action ถอดรหัสได้ ด้วยการทอยลูกเต๋านะครับตามจำนวนค่า int ของ character ตัวละครนะครับ โดยที่เราจะต้องให้ผลลัพธ์ของลูกเต๋าทั้งหมดเนี่ยรวมกันให้ได้ 3 หรือมากกว่านะครับถึงจะทำสำเร็จ หากผู้เล่นทำสำเร็จเนี่ยผู้เล่นจะได้รับโทเค็นตัวเลข 1 อันนะครับ แล้วให้ผู้เล่นเนี่ยวางโทเค็น decoder นะครับที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์ลงไปใน tile decoder tile ด้วย มันแสดงถึงว่าพื้นที่ตรงนี้เคยถอดรหัสไปแล้วนะครับ ซึ่งหากว่าเราเนี่ยทำ action decoder ในพื้นที่เดิมที่เคยถอดรหัสไปแล้วเนี่ย แล้วมันสำเร็จเราจะไม่ได้โทเค็นตัวเลขแล้วนะครับ แต่เราจะได้เป็นโทเค็นบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้แทน ซึ่งเราก็จะสุ่มหยิบ 1 อันเช่นเดียวกันนะครับ Action ต่อมานะครับก็คือการ heal นะครับ การ heal การรักษาเนี่ยก็คือหากว่าตัวละครของเรานะครับอยู่ในช่องข้างเคียงกับตัวละครคนอื่นนะครับ หรืออยู่ในช่องเดียวกันก็ได้ เราสามารถทำการ heal ได้ ด้วยการทอยลูกเต๋านะครับตามค่า int นะครับ เราจะต้องทอยให้ได้ 3 หรือมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับ หากทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะ heal ผู้เล่น ที่อยู่ข้างๆเราอยู่หรืออยู่ในช่องเดียวกับเราได้นะครับ เราก็จะเอา token wound ออก 1 อันนั่นเอง แต่ว่าเราไม่สามารถรักษาตัวเองได้นะครับ action ต่อมาก็คือ action search นะครับ เมื่อผู้เล่นเนี่ยเดินเข้ามาในพื้นที่ของ corpse tile นะครับ เจอศพเนี่ยผู้เล่นสามารถทำ action search ได้ด้วยการทอยลูกเต๋าตามค่า luck นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นทอยลูกเต๋าได้ผลรวมเท่ากับ 3 หรือมากกว่านะครับ ผู้เล่นจะได้จั่วการ์ด item 1 ใบเลยนะครับ ขึ้นมือเลย แต่ว่าถ้าดันทอยได้ 6 หรือมากกว่าเนี่ยถือว่าโชคดีมากเนี่ยผู้เล่นจะได้จั่วการ์ดถึง 2 ใบเลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถมีการ์ดบนมือได้เกิน 5 ใบนะครับ action ต่อมาก็คือ action hide นะครับ ก็คือการซ่อนตัว เวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องโดนโจมตีแน่ๆนะครับ เราสามารถทำ action นี้ในการซ่อนตัวได้ เราจะต้องทอยลูกเต๋าตามค่า luck นะครับ หากว่าเราทอยได้ผลลัพธ์ 3 หรือมากกว่า เราก็จะซ่อนตัวสำเร็จ ให้เอา token hide นะครับ มาวางไว้ที่ตัวละครของเรา เอาด้านที่เป็นรูปลูกตาสีขาวนะครับ เมื่อเราอยู่ในสถานะนี้เนี่ย ผีนะครับจะไม่สามารถโจมตีเราได้นะครับใน turn นั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อถึง turn ต่อไปนะครับ ให้เราพลิกโทเค็นลูกตาเนี่ยให้เป็นด้านสีแดงนะครับ มันหมายความว่ามันอยู่ในสถานะ cooldown นะครับ เวลาที่เราอยู่ในสถานะนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำการซ่อนตัวได้อีกนะครับ จนกว่าจะจบรอบนี้เราถึงจะโทเค็นนี้ออก แล้วเราจะสามารถซ่อนตัวได้อีกในรอบถัดไปนะครับ action ต่อไปก็คือการใช้ skill นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี skill ที่มีความสามารถต่างกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูจะมีรายละเอียดบอกไว้ว่าตัวละครเราเนี่ย ทำความสามารถอะไรได้นะครับ เมื่อเราเดินมาถึง bunker tile นะครับ ก็คือทางออกของเราแล้วเนี่ย เราสามารถทำ action ใส่รหัสได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อมาถึงช่องนี้เนี่ยให้เราจั่ว gate นะครับ gate token เนี่ยที่เป็นตัวเลขนะครับ เข้ามาไว้ในช่องนี้ก่อน เพื่อบ่งบอกว่ารหัสของประตูในที่นี้คือเลขอะไร ทีนี้เป้าหมายก็คือเราจะต้องเอาโทเค็นตัวเลขนะครับ หรือโทเค็นสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราได้จากการถอดรหัสเนี่ย เอามาเติมในช่องนี้นะครับ เพื่อให้มันบวกลบคูณหารกันเนี่ย แล้วได้ตัวเลขของประตูเกมนี้เพื่อหนีออกจากเกมนี้ให้ได้ โดยที่การเอาตัวเลขใส่ หรือเอาสัญลักษณ์ใส่ หรือเอาสัญลักษณ์ออก เอาเลขออกเนี่ย การทำ1ครั้งจะนับเป็น1 action นะครับ ทีนี้ถ้าผู้เล่นอยู่ในสถานะบาดเจ็บสาหัสเนี่ย ก็จะไม่สามารถออกจากบังเกอร์ได้ด้วยนะครับ แม้ว่าบังเกอร์เนี่ยมันจะถอดรหัสสำเร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาพูดถึง Sub Action นะครับ Sub Action ก็คือ Action ที่เราไม่ต้องจ่าย Action Point ในการทำนะครับ มันมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ Action แรกที่ทำได้นะครับสำหรับการทำ Sub Action ก็คือการ Give Item Card นะครับ เราสามารถให้การ์ดไอเทมของเราครับกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในช่องเดียวกับเราหรือช่องข้างเคียงก็ได้ เราจะให้กี่ใบก็ได้นะครับ ไม่จำกัดเลย ต่อมานะครับ action ที่ทำได้นะครับก็คือการใช้ item card นั่นเอง การใช้ไอเทมเนี่ยไอเทมในเกมนี้จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือถ้ามีสัญลักษณ์รูปถังขยะนะครับ มันหมายถึงไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ซึ่งแต่ละไอเทมก็จะบอกอยู่ว่ามันมีความสามารถทำอะไรได้นะครับ ถ้าเป็นไอเทมที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปเสื้อผ้านะครับ มันคือไอเทมที่เราสามารถสวมใส่ติดตั้ง เพื่อให้มันให้ความสามารถกับเราตลอดเกมได้ เราก็จะวางไว้ที่ด้านล่างของบอร์ดนะครับ เราสามารถสวมใส่ไอเทมได้สูงสุด 2 ชิ้นนั่นเอง action ต่อมาที่ทำได้นะครับก็คือการหยิบนะครับ ถ้าเราเนี่ยอยู่ใน tile สมุนไพรนะครับ เราสามารถหยิบโทเค็นสมุนไพรขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มเลือดได้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นทุกคนนะครับทำการเล่นคนละ2 action วนไปจนครบทุกคนแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ Event Phase นะครับ ในการเข้าสู่ Event Phase เนี่ยเราจะให้ผู้เล่นนะครับจั่วการ์ด Event ขึ้นมา 1 ใบนะครับ แล้วการ์ด Event นั้นเนี่ยก็จะส่งผลเอฟเฟกกับผู้เล่นทุกคนเลย ซึ่งไม่ว่าเราผู้เล่นจะโดนอะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ ผู้เล่นทุกคนก็จะโดนอีเวนต์ใบนั้นๆไปนะครับ หลังจากจบ Event Phase นะครับ เราก็จะวนกลับไปที่ผู้เล่นคนแรกเล่น2 action ใหม่นะครับ เกมก็จะวนอย่างเงี้ยไปนะครับ เป็นรอบๆไป แต่ว่าสำหรับเกมที่เราเล่น 2-4 คนเนี่ย พอจบรอบที่ 3 นะครับ มันจะเกิด Curse Phase ขึ้นมาด้วยต่อจาก Event Phase นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่น 3-6 คนเนี่ย Curse Phase เนี่ยมันจะเกิดตั้งแต่การจบรอบที่ 2 เลย Curse Phase เนี่ยก็คือเราจะโดนผีสิงนะครับ ใน Curse Phase เนี่ยให้เราจั่วการ์ด Curse ขึ้นมาครับ การ์ด Curse เนี่ยจะบอกว่าเรากำลังจะโดนผีปีศาจอะไรเข้าสิงนะครับ ซึ่งในการ์ดเนี่ยจะระบุว่าให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยทำการ test ก็คือการทอยลูกเต๋าเนี่ยในค่า status ใดๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้นะครับเราจั่วได้การ์ดโทเทมนะครับ ก็คือเจ้าปีศาจเวนดิโก้เนี่ยจะเข้าสิง ปีศาจเวนดิโก้นะครับ มันบอกว่าให้เรา test ค่า AGI นะครับ ซึ่งเราจะให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยทอยลูกเต๋าตาม status ค่า AGI ของตัวเองนะครับ ใครที่ได้ผลรวมของลูกเต๋าน้อยที่สุดเนี่ย คนนั้นก็จะกลายร่างนะครับ ในที่นี้นะครับลูเซียนเนี่ยได้ทอยแล้วมีผลลัพธ์น้อยที่สุดนะครับ เขาเลยโดนปีศาจเวนดิโก้เข้าสิงครับ ให้เรานำ miniature ของลูเซียนออกนะครับ แล้วแทนที่ด้วย miniature ของเวนดิโก้นะครับ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยผู้เล่นที่เขาเป็นคนเล่นตัวลูเซียนอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นปีศาจเวนดิโก้ และกลายเป็นอีกทีมหนึ่งเพื่อมาไล่ล่าพวกเราที่เหลือครับ ทีนี้เมื่อเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราก็ต้อง set up board ของตัวปีศาจกันด้วยนะครับ ด้วยการวางโทเค็นสีแดงนะครับ วาง token cube สีแดงเนี่ยไว้ที่ช่อง rage ในช่อง0นะครับ บอกระดับความโกรธซึ่งมันเป็นเหมือน mana เป็นพลังที่เราสามารถใช้จ่ายในการใช้ท่าต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือ cube อีก 3 อันที่เหลือนะครับ จะเป็น stamina เอาไว้ใช้จ่ายในการใช้ skill เหมือนกันแต่ rage เนี่ยมันจะเป็นเหมือนท่าไม้ตาย สุดท้ายก็คือโทเค็นหัวกะโหลกต่างๆ วางไว้ด้านนอกนะครับ เตรียมพร้อมไว้สำหรับวางว่าตัวละครเราเนี่ยสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับลูเซียนเนี่ยได้กลายร่างเป็นเวนดิโก้แล้วเนี่ยเวลาที่เขาทำ action พอถึง turn ของเขาเนี่ยเขาก็จะเล่นต่างจากตอนที่ยังเป็นมนุษย์ทั่วไปอยู่ ทีนี้เราไปดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ใน turn ของปีศาจนะครับก็ยังคงเล่น2 action เช่นเดียวกันเลย action ที่ทำได้ action ที่1นะครับก็คือการ hunt ออกล่าเนี่ยให้ผู้เล่นนะครับทอยลูกเต๋านะครับ สีแดง 1 ลูกนะครับ จะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยจะสามารถเดินได้กี่ช่องนะครับ เวลาที่เรากลายเป็นปีศาจแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิด tile แผ่นใหม่เพื่อมาต่อเส้นทางได้แล้วนะครับ เราจะต้องเดินไปในทางต่างๆ ที่มันมีอยู่แล้ว เราไม่สามารถเดินทะลุต้นไม้ได้เหมือนเดิมนะ เราก็เดินไปตามทางเหมือนเดิมเลย โดยที่หน้าเต๋าก็จะเป็นตัวบอกว่าเราเดินได้กี่ช่องนะครับ ทีนี้ปีศาจเนี่ยครับจะสามารถเดินจากช่อง curse นะครับไปสู่อีกช่อง curse หนึ่งได้ด้วยเหมือนเป็นการ warp ไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะดีกว่าคนมากๆเลย หากว่าปีศาจนะครับทอยได้หน้าหัวกะโหลกนะครับ มันหมายความว่าเขาจะไม่ได้เดินนะครับ แต่ว่าเขาจะได้ค่า rage เพิ่ม 1 เราก็จะเดิน cube ในช่อง rage เพิ่มไป 1 ช่องนะครับ สุดท้ายนะครับ ปีศาจเนี่ยจะไม่สามารถเดินผ่านช่อง test tile ได้นะครับ เมื่อเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องหยุดเลยแม้ว่าเรายังเหลือก้าวให้เดินต่อก็ตามนะครับ action ต่อมาก็คือการ attack นะครับ ถ้าหากว่าปีศาจเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ กับผู้เล่นคนอื่นที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยเขาสามารถทำการโจมตีได้ด้วยการทอยลูกเต๋าสีแดงลูกเดิมเลยครับ เพื่อทำการโจมตี เมื่อเราโจมตีไปแล้วเนี่ยผู้ที่ถูกโจมตีนะครับ จะต้องทอยลูกเต๋าเช็คเหมือนกัน โดยที่เขาจะต้องทอยค่า VIT นะครับ เขาอาจจะทอยหลายลูกก็ได้แล้วแต่ว่าค่า VIT เขาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะเอาผลรวมของผีและของคนนะครับ มาวัดกันดูว่าใครมากกว่า ถ้าหากว่าของผีมากกว่านะครับ จะถือว่าผีตีสำเร็จ และผู้เล่นคนนั้นก็จะต้องโดน token wound ไป 1 แผลนะครับ และถ้าโดนโจมตีถึง 2 แผลนะครับ ผู้เล่นจะเข้าสู่สถานะ critical injury นะครับ ก็คือบาดเจ็บสาหัสแล้วเราก็จะวางนอนตัวของผู้เล่นล้มลงนะครับ ให้รู้ว่าเขาต้องเข้าสู่สถานะล้มแบบต้องคลานตลอดเลยนะครับ action ต่อมานะครับก็คือการ Active Skill ของตัวปีศาจนะครับ ตัวผีนี่เอง โดยที่บนกระดานนะครับของ character ของตัวปีศาจเนี่ยมันจะมี skill บอกอยู่ว่าเรามี skill อะไรให้ใช้บ้างนะครับ ก็อย่างเดิมเลยที่บอกว่าถ้ามีรูปนาฬิกาทรายนะครับ แปลว่า action นั้นเนี่ยมันเป็นการใช้ action point นะครับ การจะใช้ skill ได้เนี่ย ในช่อง skill เนี่ยจะมีค่า STA นะครับ และด้วยตัวเลขเนี่ย ตัวเลขมันหมายถึงว่าเราจะต้องจ่าย stamina ในการใช้ skill นี้เท่าไหร่ ก็มองเหมือนมันเป็น mana ของผีที่เราต้องจ่ายไปนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่า skill นั้นของผีทำอะไรได้นะครับ action สุดท้ายของผีนะครับ ก็คือ Death Skill นะครับ Death Skill เนี่ยเราจะเรียกมันว่าท่าไม้ตายแล้วกัน เราจะใช้ได้ต่อเมื่อ rage เราครับถึงเลเวล3นะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตาย ซึ่ง skill ต่างๆ รวมถึงท่าไม้ตายที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นเป็นผีเล่นเป็นปีศาจตัวไหนด้วยนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดแสดงอยู่เช่นเดียวกันเลย ต่อมานะครับก็คือการทำ sub action ของตัวผีตัวปีศาจนี้ด้วยนะครับ การทำ sub action เหมือนเดิมเลยก็คือ action ที่ไม่นับเป็น action point นะครับ มีอะไรบ้าง 1 ก็คือ passive skill นะครับ เช่นเดียวกันของผีนะครับ ในกระดานก็จะมีบอกว่า passive skill ของ ตัวที่เราเลือกเนี่ย มันมี skill ความสามารถทำอะไรได้นะครับ ต่อมาก็คือการได้รับ stamina นะครับ ในทุกๆ turn ของผีเนี่ยผีจะได้รับ stamina 1อันเหมือนเป็นการชาร์จไว้ใช้ท่าไม้ตายใช้ท่าใช้ skill ต่างๆนั่นเอง ต่อมานะครับ การได้รับค่า rage ค่าความโกรธเนี่ยเราจะได้ยังไงบ้างก็คือ ถ้าหากว่าเรานะครับ โจมตีผู้เล่นที่ยังเป็นคนนะครับ จนทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่สถานะ critical injury หรือว่าล้มได้เนี่ยเราก็จะได้ค่า rage 1นะครับ หรือว่าเราทำการโจมตีแต่ว่าตีไม่สำเร็จเพราะเขาดันทอยป้องกันได้มากกว่าเรา เราก็จะได้ค่า rage 1เช่นเดียวกัน สุดท้ายของ Sub Action นะครับ คือการอัปเกรด skill นั่นเองก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถจ่าย2 rage นะครับ เพื่อเอาโทเค็นสีม่วงนะครับ ลงไปวางทับช่อง skill ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปลูกศรขึ้นนะครับ มันบ่งบอกว่าเราสามารถอัปเกรด skill ให้ดีขึ้นได้ มันก็จะทำให้มีความสามารถอาจจะโจมตีแรงขึ้น หรือมีความสามารถพิเศษมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการชนะเกมนี้กันครับ วิธีการชนะเกมนี้เนี่ยมีหลายวิธีด้วยกันนะครับสำหรับถ้าเรายังเป็นมนุษย์นะครับ เราจะชนะด้วยการ ถ้าเราเล่น 2-4 คนนะครับ เราจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย 2 คนนะครับ ที่หนีออกจากบังเกอร์ได้ เราถึงจะชนะนะครับ ถ้าเราเล่น 3-5 คน เราจะต้องหนีให้ได้อย่างน้อย 3 คน แต่ถ้าเราเล่น 6 คนนะครับ เราต้องหนีให้ได้อย่างน้อย 4 คนเลยถึงจะชนะ ส่วนถ้าเรานะครับเป็นปีศาจเป็นผีเนี่ย เราจะชนะได้ต่อเมื่อ เหยื่อของเราทุกคนนะครับ อยู่ในสถานะ critical injury หรือว่าล้มนะครับ เราถึงจะชนะ หรือว่า เรานะครับสามารถฆ่า 2 เหยื่อได้เนี่ย2คนได้เนี่ยเราจะชนะเลย การฆ่ามันจะมาจากการใช้ท่าไม้ตายของเรานะครับ หรือสุดท้ายนะครับ ฝั่งคนเนี่ยครับเขายังหาทางออกไม่ได้จนจั่วการ์ดอีเวนต์ใบสุดท้ายก็คือการ์ด Darkness ที่เราไว้ล่างสุดขึ้นมาเนี่ย ก็จะถือว่าทีมปีศาจเนี่ยชนะทันทีเลย ทีนี้นะครับเราจะมาอธิบาย tile ประเภทต่างๆ ที่เราสามารถสำรวจเปิดเจอได้บ้างนะครับ 1 ก็คือ normal map tile ก็คือ tile ทั่วไปเลยเป็นแค่ทางเดินนะครับ เราจะต้องเอามาวางเพื่อเชื่อมต่อกัน ในการเดินไปในช่องอื่นต่างๆนะครับ มีกฎอยู่ว่าเวลาเราวางเนี่ยเราจะต้องให้ทางเดินทุกทางนะครับ มัน connect เชื่อมต่อกับทางเดินอื่นนะครับ ห้ามมีอันไหนที่เป็นทางเดินพุ่มเข้าไปในพุ่มไม้อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ 2 ก็คือ decoder tile นะครับ ก็คือ tile ที่เราจะเข้าไปถอดรหัสนั่นเอง 3 ก็คือ corpse tile นะครับ tile ศพที่เราจะสามารถทำ action search หาของได้นะครับ ต่อมานะครับ curse tile เนี่ย เมื่อเราเปิดเจอ curse นะครับ หรือว่าเราเดินผ่านหรือเดินเข้าไปเนี่ย เราจะต้องจั่ว event card ขึ้นมา 1 ใบนะครับ โชว์ให้ผู้เล่นทุกคนเห็นเลย แล้วเราก็จะโดนเอฟเฟกจากการ์ดนั้นนะครับ ต่อมา 5 นะครับ ก็คือ bunker tile หรือ tile ทางออกนั่นเอง เวลาเราเจอปุ๊บเราก็จะต้องรีบมาเอาตัวเลขโค้ดต่างๆ มาแก้รหัสเพื่อชนะเกมนี้นะครับ ให้หนีออกมาได้นั่นเอง ต่อมา test tile นะครับ test tile เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ก็คือ test ค่าสถานะ AG Wit Int และ Luck ต่างๆ ของเรานะครับ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะทำการ test ตามที่มันระบุไว้ด้วยการทอยลูกเต๋าตามค่าสถานะที่มัน test ละนั้นๆนะครับ ถ้าเรา test ผ่านเนี่ยเราก็จะได้ค่าสถานะนั้นๆ บวก 1 ขึ้นมา แต่ถ้าหากเราไม่ผ่านเราก็จะโดนบาดเจ็บไป 1 แผลนะครับ ต่อมาอันที่ 7 นะครับก็คือ Herb Tile Herb Tile ก็จะเป็น tile ที่จะมีสมุนไพรอยู่ เราสามารถทำ Action Pick ที่เป็น Sub Action เนี่ยในการเก็บเพื่อรักษาแผลเราได้ 1 แผลนะครับ มันจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อมานะครับ Crash Plane นะครับ เครื่องบินตกเนี่ย ถ้าเราเข้ามาถึงช่องนี้แล้วเราทำ Action Pick นะครับ เราจะได้ จั่วการ์ดถึง 3 ใบเลยทำได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกัน โอเคครับ หลังจากที่เราฟังมาถึงจุดนี้ครับ เราก็พร้อมที่จะเล่นเกมนี้กันแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ